โอ้ย คนก็ได้เนาะ พี่น้อง ไปตลาดมา มาพ้อหมาน้อยเขาเอามาปล่อย พิกัดอยู่หน้าวัดศรีบุรี ทางเข้าบ้านแหววนี่แหละ ทางเข้าบ้านยอดห้วย ปากทางหนองตุ้มนก เข้ามาหน่อยหนึ่ง กะสิผ่านหนองตุ้มนกเข้ามากะสิเห็นป่าช้ากิน แล้วกะสิเห็นหน้าวัดศรีบุรี เป็นลูกหมาสีดำ ตัวผู้ค่ะ แม่นบ่ ตัวผู้บ่ ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งดูลูก ตัวผู้ <laughs> โอ้ย จ่อยเบิดมาอยู่นี่แต่เหิงเนี่ย ฮะ เกิดมาเป็นหมากะอันมาใส่กรรมพอแฮงแล้วยังถืกคนเอามาทิ้งอีกติลูก เบิดกรรมแล้วล่ะหนูบัดเนี่ยแม่ว่าเนาะ เบิดกรรมแล้ว เดี๋ยวหาย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง มีบ่ ผู้ใดเอามาปล่อยวะ เอาอาหารเม็ดมาไว้พร้อม มีอาหารเม็ดนำ เอาน้ำมาไว้ให้พร้อม เฮ้ย หิวน้ำติลูก กินน้ำก็เป็น ชื่ออะไร มีชื่อแล้วยังเนี่ย ฮะ ผอมเหลือแต่กระดูกพี่น้องเอ้ย หางกิ้นสีดำ เพศผู้ อายุบ่รู้เท่าใด น่าสิ 2-3 เดือนได้บ่ เขาเอามาปล่อยแต่เหิงบุ มีตัวเดียว นี่ล่ะเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ คนบุญ ไปหม่องใดก็ได้เฮ็ดบุญ แม่นบ่ลูก ฮะ ไปอยู่กับแม่ ไป หมดกรรมแล้วหนูอะ ชดใช้กรรมหมดแล้ว จากนี้ไปก็ไปอยู่กับแม่แหววเนาะ ตั้งชื่อให้ว่า บุญทิ้ง <coughs> ดีบ่คะ เอาชื่อว่าบุญทิ้งเนาะ น้องบุญทิ้ง บาปก็แม่นสุดอยู่คนนี่แหละเนาะ คิดว่านี่ เป็นยักษ์เป็นมารก็สุดอยู่คนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งในตัวน้อยๆ นึงเอามาทิ้งเฮ็ดหยังวะ หึ หนูถูกทิ้งหรือว่าหนูเป็นยังอะไรยังไงมานี่ ไปไป ไม่ต้องไปหากินหรอกลูก ไป ไป ไปเข้าบ้านเรา ไปอยู่กับพี่นมสด ไปอยู่กับพี่โอเลี้ยง โอ้ย พ่อเอ้ย ไป ไป ไปอยู่ด้วยกัน ไปนอนบ้านอุ่นๆ ไปอาบน้ำสะอาดสะอาดเนาะ มาเลี้ยงซอยกันเด้อพวกเจ้า <laughs> มาเลี้ยงหมาน้อยตัวนี้ซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดินหนีบ่ได้ดอกพี่น้องแววว่า เห็บ โอ้ อันอิหยัง แมงอิหยังขาวๆ คือหมัดแหม ไหล ไหลก็หลายหลาย จั่งซี้แล้ว คันออกนอกบ้าน คันไปไสมาไสเห็นหมาเห็นแมวจร เห็นหมาเห็นแมวน้อยถูกทิ้งบ่ได้เด้แววอะ เดินหนีบ่ได้ คันบ่เอาไปบ้านนำนี่ สิจักมื้อก็จั่งสิคิดอำลำอำลำอยู่แค่นั้นล่ะ คิดเป็นห่วง นี่ฮอยอาหารเม็ดนี่คือสิแม่นเจ้าของเขามั้งเอามาไว้ให้นี่เนาะ หรือสิแม่นผู้ใดเอามาไว้ให้ โอเคจ้ะ ต่อไปนี่เขาสิอยู่ในการดูแลของแวว ไปฮอดบ้านก็สิจับอาบน้ำตั๊ว ซ้ำมันบ่ทันได้ค่ำ ซ้ำบ่ทันได้หนาว โอ้ย เห็บ โอ้ อันนั้นไหลเต็มเลย ไหลตัวแดงๆ อ้าว ฝากพี่น้องกดติดตาม เพื่อสิได้ดูการเจริญเติบโตของเขา ชีวิตของเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วเด้อ สวัสดีจ้า ไปลูก ไป ไป ไปอยู่ด้วยกัน ไป